สวัสดีค่ะ ยายจงค่ะ พี่น้องมื้อนี้ยายจงกับอันมาถ่ายคลิป <laughs> แสดงกับพ่อใหญ่
เออ แม่ยายบุญ
จ้าพ่อใหญ่บุญยายจวง
เออ
<laughs> มื้อนี้เฮามาเล่นเรื่องหยัง
อันผู้เฒ่าขี้ลืมพะนะ
เออ ผู้เฒ่าขี้ลืม
เออเอาแล้วก็บ่ทันได้ว่าเอา
เออ เอาแล้วก็ว่าเจ้าของบ่ทันได้เอา
เอออายุหมดมื้อ ผู้ใดล่ะฮะ
เอากะจิท้องเฒ่านี่ตัว
<laughs>
ฝากช่องเลยนะคะพี่น้อง
เออ หาวผู้หาวตอนเฒ่า
<laughs> ที่ละผู้เฒ่ามาทำงานนั่นกับบ่ทันได้เก่งปานใดสู่วัยรุ่นบ่ได้จ้ะกับผู้เฒ่ารุ่นเดียวกันนี่ล่ะเบิ่งซอยกันเนาะค่ะเนาะ
ไม่ผู้สาวผู้บ่าวก็มีได้
บ่ผู้ว่าผู้สาวก็หลายติ
เออเขาเจ้าหลากหลายหั่นล่ะ
เออ ค่ะแม่น <laughs> อย่าลืมฝากอันทีมงานหมู่เฮานี่เด้อค่ะเด้อ
เหตุไหมกับเมืองแน่เหตุแม่แม่ยายจงอีหยังก่อยายจงผ้ามวน
จ้า อัน จ้ายายจงมักม่วน
เออจังน้อยพ่อใหญ่แฮกพ่อใหญ่บุญก็สิตั้งช่องไว้พ่อใหญ่บุญผ้าเมื่อย
<laughs>
<laughs> เออผ้ามวนเพิ่นก็ว่าแล้วเนาะ
ค่ะ
เอาบัดนี้สิพากันไทยละครก็เด้อพี่น้องเด้อฝนจะห้ำแล้ว
ค่ะจังไดก็อย่าลืมนะคะ
เออเขาได้ยินข่าวว่า
พายุบ่
กรมอุดหลุดเขาเจ้าประกาศอยู่
เอา กลมอุดรูด
เออ
ฝนสิตก
ฝนที่มา
<laughs> จังไดก็การเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพด้วยค่ะพี่น้อง อันสำหรับอันมื้อนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันตลอด <laughs> ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ